สวัสดี ผมไมเคิลแจ็คสัน ฮิฮิ คุณมึงชื่อไมเคิลอัลฟาโลครับ อ้าว I'm sorry ดวง sorry หรือเปล่า ผมชื่อไมเคิลปาทาโล เฮ้อ คนเขมรเขาคิดว่า ผมเป็นนักข่าวประจำทำเนียบขาว Oh no กูไม่ได้เป็น กูโกหกพวกมึงใครไม่เชื่อ แต่คนเขมรเชื่อ กูชอบ บริษัทกูยิ่งใหญ่ระดับโลก แต่มีคนในบริษัทแค่สองคน ก็คือกูแล้วก็ตากล้องของกูนั่นเอง แล้วในวันนี้กูถูกจ้างมาจากประเทศแคมรูเมีย เพื่อให้มาด่ามาใส่ร้ายประเทศไทย แล้วเมียกูก็ขอร้องกูให้มาช่วยด้วยเพราะเมียกูเป็นลูกครึ่งเขมรเวียดนาม แล้วในวันนี้กูจะมาใส่ร้ายประเทศไทย อ้าวกล้องพร้อมยัง 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิงจกยัดไส้พระบิดามึงสิ้นประชน โทษครับบอส1 2 3 action สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อากาศร้อนๆแบบนี้ ไม่ได้มาขายเฉาก๊วยครับบอส โอ้โอ้โทษเท ติดสคริปต์มาจากงานที่แล้ว สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ มันคือการกระทำของประเทศไทย โดยที่พวกเขานั้นเอายางรถยนต์มากั้นพื้นที่ชายแดน ยางรถยนต์บางเส้นยังใช้ได้อยู่เลย พวกเขาจะเอามาทิ้งทำไม มันไม่ใช่เรื่องครับบอส โอ้โทษเห็นแล้วเสียดาย คุณรู้หรือไม่ ประเทศไทยขับไล่ประชากรเขมรออกจากบ้านของพวกเขาที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย มันเป็นการกระทำของประเทศไทยที่แย่มากๆ ประเทศไทยผิดตรงไหนวะ ก็ที่กู มึงพูดอะไร เปล่าครับบอส ถือกล้องดีๆ เรื่องนี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะต้องรับรู้ ท่านจะไปฟ้องทรัมป์เหรอครับ กูพูดไปงั้นแหละ เอาใจคนเขมรแค่กูแอบไปขอถ่ายรูปกับเขามา ได้ก็สุดยอดแล้ว ดูแล้วเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยนะครับ มึงจะบอกเขาทำไม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แย่มาก คนไทยไล่คนเขมรออกจากดินแดนประเทศไทย แล้วพวกคนเขมรที่หน้าด้านอยู่ในประเทศไทย เขาจะกลับเข้าไปในบ้านเขายังไง โทษกับบอส เขาจ้างพวกเรามาให้ด่าประเทศไทยครับ เอาละโทษเริ่มตัว แล้วเรื่องนี้กูจะฟ้องอีลอน มัสก์ด้วย เขาเกี่ยวอะไรครับเนี่ย กูจะฟ้องไอออนแมน ฟ้องกัปตันอเมริกา เจอใครกูจะฟ้องให้หมดเลย ว่าการกระทำของประเทศไทยนั้นช่างป่าเถื่อนอะไรแบบนี้ แล้วคนเขมรพวกนี้เขาจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนกัน ก็อยู่ในประเทศคุณมึงสิครับ มึงพูดอะไร เปล่าครับบอส ประเทศไทยไม่ดีเลย ช่วยเหลือเขมรทุกอย่าง แต่เขมรก็ทรยศพวกเขา โอ้รุดปาก สร้างหลักฐานพอละมั้ง กูเมื่อยปากแล้ว ถ้าไม่ติดว่าเมียกูเป็นคนเขมรกูไม่มาหรอกบ้าบอ ท่านครับ ผมทำงานที่ท่านแล้วด่าประเทศไทย ต่อว่าประเทศไทย ใส่ร้ายประเทศไทยช่ำเลย เสร็จงานของผมแล้ว อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ขอเงินด้วยครับ ท่านครับ คลิปที่ไลฟ์สดในคืนนั้นทำยังไงต่อดีครับ จะเก็บเอาไว้ทำไม ลบไปเลย เพราะกูได้เงินแล้วหวานเจี๊ยบโมเยล
Don't Thai to me. Don't Thai to me. No problem. Don't Thai to me. Don't Thai to me. ឈប់ហូបមីថៃមកហូបមីទៀត Absolutely.
F16 to you Give pen to you บ้านบึม to you ปรำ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 ตอนนี้สถานการณ์ตามชายแดนในสถานที่ที่ทางทหารไทยนั้นได้ล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้ ในบางสถานที่ก็กลายเป็นสถานที่ที่ทำให้กองทัพกัมพูชานั้นได้ทำการโฆษณาชวนเชื่อ แบบสถานที่ตรงนี้ที่ทางกองทัพเขมรได้เกณฑ์คนแก่ คนพิการเอามาถ่ายรูปกับลวดหนามที่ทางทหารไทยนั้นได้วางเอาไว้ แล้วทหารเขมรก็ได้ถ่ายรูป แล้วก็ได้เอารูปนี้ไปบอกกับชาวโลกว่าทหารไทยนั้นใจร้าย ปิดกั้นโอกาสการรักษาของคนเขมรเรา คนเขมรเราจะเข้าไปรักษาในประเทศไทยนั้นก็เข้าไปไม่ได้ แล้วพวกเขาก็โดนไล่ออกจากบ้านที่ปลูกสร้างในเขตประเทศไทย จนตอนนี้พวกเขานั้นก็ไม่มีบ้านอยู่ บ้าบอจริงเชียว ฮ่าประเทศคุณมึงไม่มีโรงพยาบาลหรือไง และอีกอย่างเรื่องบ้านที่เขมรมีตั้งเยอะแยะไปสร้างบ้านใหม่เด้รู้สึกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อย ปัญหาโน่นนี่นั่นจะโทษประเทศไทยหมดเลยหรือไง แม่เกลียดประเทศไทยโกรธประเทศไทย แต่ขาดประเทศไทยไม่ได้แม่เบอต่อมาก็มีข่าววีรบุรุษเขมรอีกแล้วนะ โดยเขาบอกว่ามีผู้กล้าหาญเขมรที่เขานั้นไม่เกรงกลัวทหารไทย ได้ทำการรื้อลวดหนามทหารไทยออก แล้วก็ใส่หลังรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขับกลับบ้านแบบชิวๆ ต่อมาคนเขมรก็อยากจะรู้จักชายคนนี้ว่าเขาคือใครกันแน่เลยอยากจะช่วยเหลือบริจาคเงินให้กับเขาในความกล้าหาญของเขานั่นเอง ส่วนคลิปที่คนเขมรโพสต์ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนลวดหนามเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ เอ้ยซ่อง มึงว่าเขาจะไปไหนวะ รออะไรล่ะเพ่สภาพแบบนี้นี่ ไปขายร้านของเก่าแน่นอนเลย เอาละวะลุง วันนี้น่าจะได้เป็นกักละมั้งสุดยอด ต่อมาก็เป็นเรื่องหลอนๆของเราคนเขมรกันบ้างอะนะ แบบอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ได้ไปเจอวัตถุประหลาด แล้วเขาก็บอกว่านี่มันคือลูกระเบิด แล้วเขานั้นก็บอกให้คนหมู่บ้านแถวนั้นหลบไป แล้วก็ล้อมพื้นที่เอาไว้อะนะ ต่อมาเขาก็ได้มาถ่ายคลิปคู่กับลูกระเบิด แล้วก็อธิบายบ้าบอคอแตกอะไรเขาก็ไม่รู้นะ ตามแบบฉบับเขมรทำทรงมีความรู้นั่นเอง
បងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះបងប្អូន អត់បាក់និយាយច្រើនបងប្អូន ប៉ុណ្ណឹងដឹងណា។ មើលនេះ អូនស៊ូមមើលតិចបាទ ស៊ូមមើលតិចបាទ។ អត់និយាយច្រើនណាបងប្អូនទាំងគ្នា នេះនៅប្រាសាទ នៅមុខប្រាសាទ
ไอ้ซ่อง มันคืออะไรวะนะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นระเบิดด้านนี่
เนี่ยนะ ระเบิด
ใช่แล้วนี่
ฮะ ถ้ารู้ว่าเป็นระเบิด แล้วมึงมานั่งชิว เอาไม้ปัก เอาเชือกล้อมอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมการเก็บระเบิดเขมรโบราณก็ได้เบ้ แล้วต่อมาพอคนไทยได้เห็นคลิปอะไรแบบนี้ ต่างก็บอกกันว่านี่มันระเบิดซะที่ไหนกันเล่า แต่มันคือ
คืออะไรวะ
มันคือไดสตาร์ทเก่าของรถไถนั่นเอง
โอ้โห ไดสตาร์ทรถไถ แต่พี่แกบอกว่าเป็นระเบิดเนี่ยนะ สมแล้วที่เรียนวันละ 2 ชั่วโมง สุดยอด ถ้าไดสตาร์ทรถไถมันระเบิด มันจะดังแต๊ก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 หรือเปล่าวะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องรถขนส่งน้ำมันเกิดการตกราง ที่บริษัทเขมรนั้นทำการขนส่งเองอะนะ ที่พระตะบอง รู้ก็รู้อยู่ว่ารางรถไฟในประเทศเขมรนั้น มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว งึกงึกงักงัก แต่บริษัทเอกชนรายนี้ก็ยังยืนยันดึงดันที่จะขนส่งน้ำมันในทางรางรถไฟต่อไป โดยรถไฟขบวนนี้มีทั้งน้ำมันเบนซินและก็ดีเซลด้วยนะ แล้วชาวบ้านที่เห็นรถน้ำมันคว่ำอะไรแบบนี้ พวกเขาก็วิ่ง
วิ่งหนี
วิ่งไปเอาแกลลอนในบ้านมาเติมน้ำมันนั่นเอง โดยคนเขมรก็ถือคติว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ มันก็เลยเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันว่า การกระทำของคนเขมรนั้นเสี่ยงอันตรายหรือไม่ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่คนเขมรก็ไม่ฟังอะนะ แล้วต่อมาตำรวจในพื้นที่นั้นก็มาควบคุมสถานการณ์ต่อไป
อยู่ไหนนะ ไว้ตรงนี้มันหายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
พี่เหมียวหาอะไรเพ่
ไฟแช็ก
พี่เหมียวอยากเห็นการระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์หรือนี่
ไอ้จ๊าด แล้วเขาบอกสาเหตุปะว่ารถไฟมันตกรางเพราะอะไร
เพราะว่ารถไฟนั้นไม่ได้อยู่บนราง มันทำให้รถไฟนั้นตกรางนั่นเองครับ
อ๋อ สาเหตุที่รถไฟตกรางเพราะไม่ได้อยู่บนราง อะไรของมึงวะ กูก็นึกว่าสาเหตุที่รถไฟเขมรตกรางเป็นเพราะประเทศไทยอีก เห็นมีอะไรอะไรก็โทษแต่ประเทศไทย ไม่เบื่อ
ท่านใดที่ลองเข้ามาดูคลิปในช่องของช่องบาบอลนี่ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้กับช่องนี้ด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ